สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คุณกำลังอยู่กับเภสัชกรนะครับใน FasLive นะครับ ไลฟ์สดสุขภาพดีที่ Fascino นะครับ รายการที่จะมาชวนคุยและแชร์ข้อมูลสุขภาพดีๆ ให้เพื่อนๆฟังทุกวันจันทร์นะครับ ทางเพจ Fascino Thailand นะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการใช้ยานะครับ แล้วก็ต้องการปรึกษาเภสัชกรนะครับ สามารถติดต่อนะครับมาทางเบอร์ 021116999 ได้นะครับ หรือว่าจะติดต่อมาทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Fascino Thailand นะครับ IG Fascino Thailand นะครับ TikTok Fascino Thailand นะครับ YouTube Fascino Thailand แล้วก็ Line @Fascino Thailand นะครับ หรือว่าจะเว็บไซต์นะครับ www.fascino.co.th นั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของวันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปีนะครับ จะเป็นวันเบาหวานโลกนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นเมื่อวานนี้นะครับ โดยเนื่องด้วยเมื่อวานนี้เป็นวันของวันเบาหวานโลกนะครับ ก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานกันสักหน่อยนะครับ โรคเบาหวานนะครับ เป็นโรคที่เกี่ยวกับสาเหตุเนาะมาจากการที่ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยของร่างกายของเราเนี่ยผลิตออกมาไม่เพียงพอนะครับ จึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่จะนำน้ำตาลเนี่ยในเลือดไปใช้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่มีโรคเบาหวานนะครับ ผลิตฮอร์โมนอินซูลินไม่เพียงพอเนี่ยก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ โดยเมื่อเราเป็นนานๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำให้เราเกิดในส่วนของภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานได้นั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยนะครับคือโรคเบาหวานนะครับ ตาม WHO นะครับ หรือว่าองค์การอนามัยโลกนะครับ ได้บอกว่าจำนวนประชากรนะครับของผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยตอนนี้นะครับ ก็มีถึงมากกว่า 425 ล้านคนนะครับ ในโลกนี้เนาะ แล้วก็คาดว่าจะมีโอกาสนะครับ ที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ไปถึง 642 ล้านคนนะครับ ในปี 2583 นะครับ ที่จะถึงนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของภาวะเสี่ยงนะครับ ที่คนที่มีปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นโรคของโรคเบาหวานได้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอายุนะครับมากกว่า 35 ปีขึ้นไปครับ ผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินมาตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับ หรือว่ามี BMI หรือดัชนีมวลกายเนี่ยที่มากกว่า 25 นะครับ หรือว่ามีญาติสายตรงนะครับ ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงนะครับ มีคนที่มีระดับไขมันในเลือดผิดปกตินะครับ หรือว่าจะคนที่มีประวัตินะครับ เป็นโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะครับ คนที่เป็นโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดนั่นเองนะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็นคนที่มีภาวะของ polycystic Ovary Syndrome นะครับ หรือว่าเป็นคนที่มีภาวะ ถุงน้ำในรังไข่นั่นเองนะครับ โดย คนที่มีปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้นะครับ ก็แนะนำเนาะให้ไปหาคุณหมอนะครับ เพื่อจะมา ตรวจคัดกรองนะครับ ในเรื่องของโรคเบาหวานนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ เบาหวานนั่นเองนะครับ ซึ่งเบาหวานเนี่ยก็จะมีภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานนะครับ ซึ่ง ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเน้นในเรื่องของเบาหวานขึ้นตานั่นเองเนาะ ซึ่งภาวะแทรกซ้อนมันเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการที่ เมื่อเรามีระดับน้ำตาลเนี่ยในหลอดเลือดสูงนะครับ แล้วหลอดเลือดนี้เนี่ยไป ในบริเวณที่หลอดเลือดอยู่ตรงจอประสาทตานะครับ เมื่อเรามีภาวะที่มีน้ำตาลในเลือดสูงครับ จะทำให้หลอดเลือดบริเวณที่ไปเลี้ยงจอประสาทตาเนี่ยเกิดอาการเสื่อมได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการของโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของตาเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ โดยอาการของเบาหวานขึ้นตาเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของเกิดการตาพร่ามัวได้นะครับ มองเห็นเป็นจุดนะครับ หรือว่าเห็นเป็นสีดำนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะมี อาการของมอง สายตาเนี่ยมองไม่คงที่นะครับ หรือว่าจะมีการแยกแยะสีเนี่ยที่ยากขึ้นนะครับ หรือว่าในภาวะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เมื่อเป็นรุนแรงขึ้น หรือว่าเป็นนานๆเข้าเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็นได้นั่นเองครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดในส่วนของเบาหวานขึ้นตาเนี่ยเราก็ สามารถที่จะลดความเสี่ยงต่างๆตรงนี้ได้นะครับ โดยการที่เราจะสามารถที่จะคุมน้ำตาลนะครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติของเราได้นั่นเองครับ ก็จะทำให้เราลดปัจจัยเสี่ยงนะครับ อย่างหนึ่งที่จะทำให้ป้องกันในการเกิดภาวะเบาหวานขึ้นตาได้ครับ นอกจากเรื่องของเบาหวานขึ้นตาแล้วนะครับ ก็จะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เลือดออกในวุ้นตานะครับ ซึ่งภาวะของเลือดออกในวุ้นตาตรงนี้นะครับ ก็คือจะเกิดจากการที่ เรามี เมื่อผู้ป่วยเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับ หลอดเลือดมันเกิดการเสื่อมใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยร่างกายก็พยายามที่จะสร้างหลอดเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อมีการสร้างหลอดเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทนเนี่ย บางทีแล้วก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ทำให้เกิดการ ซึมนะครับของเลือดที่สร้างขึ้นมา ของหลอดเลือดที่สร้างขึ้นมาได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดการเลือดออกในวุ้นตาได้นะครับ ซึ่งอาการตรงนี้เนี่ยจะเป็นอาการที่เราเห็น ผู้ที่เป็นเนี่ยจะมองเห็นเป็นจุดดำๆนั่นเอง หรือว่าเป็นจุดของเลือดนั่นเองนะครับ นอกจากเรื่องของเลือดออกในวุ้นตาแล้วเนี่ยภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นก็เช่นต้อหินนั่นเองนะครับ ในส่วนของต้อหินเนี่ยก็คล้ายกันก็คือเกิดจากการที่หลอดเลือดใหม่เนี่ยมันเกิดการสร้างขึ้นมา แต่ทีนี้เนี่ย หลอดเลือดใหม่นะครับ มันเกิดการไปอุดกั้นในทางของการระบายน้ำในตานะครับ โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยส่งผลทำให้เกิดของเรื่องของความดันในลูกตาสูงนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ เมื่อเป็นนานๆเข้าหรือว่ามีภาวะที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็นได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการรักษาโรคเบาหวานขึ้นตานะครับ โรคเบาหวานขึ้นตานะครับ ก็ มันก็จะมีการรักษานะครับ ตามระยะหรือว่าตามความรุนแรงเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ โดยจะแบ่งเป็น2อันหลักๆนะครับ ก็คือเป็นการรักษามีอยู่2ระยะนั่นเองนะครับ โดยระยะแรกนะครับ เป็นระยะที่ไม่มีการสร้างเส้นเลือดใหม่ขึ้นมาครับ ซึ่งการรักษาตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีการรักษาทันทีนะครับ แต่ว่าจะเน้นเรื่องของการควบคุมอาการ หรือว่ามีการควบคุมน้ำตาลไปก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการลุกลามมากขึ้นครับ ในส่วนของระยะที่2นะครับ คือจะเป็นในระยะของที่เกิดการสร้างหลอดเลือดใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งในส่วนของการที่มีการสร้างหลอดเลือดใหม่ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะมีการรักษานะครับ โดยอาจจะใช้ในเรื่องของเลเซอร์นะครับ เข้ามาในการรักษาเส้นเลือด ที่ผิดปกติตรงนี้นะครับ ทำให้ เส้นเลือด ในเลเซอร์ที่เราใช้เข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ เส้นเลือดที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเกิดเป็นภาวะที่ปกติขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ focal laser นะครับ หรือว่าจะเป็น scatter laser นั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการป้องกันนะครับ ไม่ให้เกิดในเรื่องของเบาหวานขึ้นตานั่นเองครับ โดยวิธีการที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดในส่วนของเบาหวานขึ้นตาเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีการลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเค็ม อาหารหวาน อาหารมันนะครับ หรือว่า มีการออกกำลังกายนะครับ เพื่อเราจะได้ควบคุมภาวะ ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของ BMI นะครับ หรือว่าดัชนีมวลร่างกายนั่นเองนะครับ ควรจะปกติแล้วเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 18.5 ถึง 24.9 นั่นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าจะเป็น BMI ที่ค่อนข้างจะเหมาะสม นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีในส่วนของเลิกบุหรี่นะครับ หรือว่าเลิกดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการกินยาควบคุมระดับน้ำตาลนะครับ ให้ อย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วก็กินอย่างสม่ำเสมอตามที่แพทย์สั่งนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีการตรวจบันทึกน้ำตาลนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ เพื่อจะได้ ควบคุมหรือว่าเราจะได้ติดตามนะครับ ว่าระดับน้ำตาลเนี่ยในเลือดของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่คุณหมอเนี่ยเป็นคนกำหนดขึ้นหรือเปล่านะครับ นอกจากนี้แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของควบคุมความดันนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของระดับไขมันด้วยเช่นกันครับ เพราะว่าทั้งหมดตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลความดันหรือว่าไขมันเนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดในส่วนของเบาหวานได้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็อาจจะดูในเรื่องของสังเกตนะครับการเปลี่ยนแปลงของการมองเห็นของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตามัวมากขึ้นไหมหรือว่าจะเป็นเห็นจุดดำบริเวณที่เรามองเห็นจุดดำหรือเปล่าเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเรา มีอาการตามัวมากขึ้นหรือว่าเรามองเห็นเป็นจุดดำๆเนี่ยอันนี้ก็ เมื่อเราสังเกตเห็นตรงนี้เนี่ยเราอาจจะไปพบคุณหมอได้ทันเวลานะครับเพื่อจะได้รักษาต่อไปครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของโรคเบาหวานนะครับที่จะนำมาฝากกันในวันนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ช่วงนี้เนี่ยก็ดูแลสุขภาพไปด้วยนะครับแล้วก็อาหารการกินเนี่ยก็ให้ควบคุมไปด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้หมดเวลาของ FasLive แล้วนะครับแล้วก็ใครมีข้อสงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ยานะครับปัญหาสุขภาพต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของที่เราคุยกันในวันนี้นะครับก็สามารถที่จะสอบถามนะครับมาทางช่องทางของ Fascino ต่างๆที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วได้เลยนะครับโดยวันจันทร์หน้านะครับจะมาชวนคุยเรื่องอะไรนะครับก็สามารถที่จะติดตามนะครับทางเพจ Facebook แฟนเพจนะครับของทาง Fascino Thailand ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ